ขนาดจูของเราเนี่ยประมาณนิ้วชี้ หมายถึงตอนแข็งตัวละมั้ง อยากมีลูกมันมีได้ไหมคุณหมอ
ไอ้การมีลูกไม่ได้อยู่ที่ขนาดจูเนาะ
<chuckles> ค่ะ <laughs>
เออ ดังนั้นถ้าคนหลังได้นะคะ แล้วก็มีอสุจิเพียงพอก็สามารถมีลูกได้นะคะ แม้แต่โอชวลีเคยเจอคนไข้คนหนึ่งแล้วเจอคนเดียวเลย แล้วก็ไม่เคยเจออีกเลยก็คือว่ามาคลอด
อืม
แต่ว่าหาช่องคลอดไม่เจอ มีเท่ารูเข็มเท่านั้นเอง
อาค่ะ
เออ หาช่องคลอดคือไม่รู้ว่าเขามีความพิการหรืออะไรเนี่ย หรือโดนขลิบไป ไม่มีเลย มีเหลือรูเข็มรูเดียว มันอาจจะมีพังผืด และยังสงสัยว่าเขาท้องได้ยังไง แสดงว่ามีการหลั่ง
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้สอดใส่ มันใส่ไม่ได้ แล้วก็ท้องครบกำหนดด้วยนะคะ
อืม
ดังนั้นการที่ อ่า หลั่งได้ก็สรุปว่าท้องได้นะคะ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับขนาดนะคะ เกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพนะคะ ในการหลั่งของอสุจินั่นเองนะคะ
ค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร